เอกัมปิ ปริโยธาตัง ชีวิตตะกัปปการะนัง ผู้เชี่ยวชาญแม้อย่างเดียว ก็เป็นอุปการะของชีวิต กราบสวัสดีท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยกับบอกข่าวเล่า10 Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่า เกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหรียญเจริญพรของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟัง กันต่อไปครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เป็นเกจิอาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนวิชากรรมฐาน และพุทธาคมต่างๆมาจากหลายอาจารย์ โดยเฉพาะวิชาจากหลวงปู่เทศที่ได้ถ่ายทอดวิชาผ่านหลวงปู่เดิม ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์ก็คือลูกหลานของหลวงปู่เทศนั่นเอง ขณะนั้น หลวงปู่เทศได้ทำนายไว้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพว่า จะมีลูกหลานท่านมาเกิด จะมีผู้สืบทอดวิชาอาคมของท่านไปตลอดร่มกาสาวพัสตร์ซึ่งคำทำนายของท่าน ก็ได้บอกผ่านลูกศิษย์โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล และ หลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือ ให้ลูกศิษย์ของท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ดูแล และถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้กับหลวงพ่อพัดด้วย ซึ่งคำทำนายต่างๆก็ได้เป็นจริง ดังที่คำทำนายของหลวงปู่เทศได้กล่าวไว้ ซึ่งไม่น่าเชื่อนั่นก็เป็นไปตามคำทำนายที่หลวงปู่เทศทำนายไว้ ยังกัตตาทิพย์ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้หลวงพ่อพัด หรือหลวงปู่พัดท่านก็ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนที่ได้มีโอกาสไปกราบไหว้ท่านถือว่ามีบุญยิ่งนัก จากการสอบถามจากชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความเลื่อมใส และมีความศรัทธา โดยเฉพาะพุทธคุณของวัตถุมงคลของท่านเป็นอย่างยิ่งซึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนั้นก็มีหลากหลาย โดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อพัด ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากถือได้ว่าเข้มขลังในด้านพุทธคุณ ป้องกันภัยต่างๆและนอกจากนั้น ยังมีเหรียญวัตถุมงคลหลากหลายรุ่น ให้เช่าบูชา ซึ่งเหรียญในแต่ละรุ่นจะมีประสบการณ์ของผู้ใช้ ที่นำไปใช้บูชาพกติดตัวแล้ว ล้วนแต่มีประสบการณ์ที่แคล้วคลาดปลอดภัย มีตัวอย่างล่าสุดที่หนุ่มคนหนึ่งได้ขับรถพลิกคว่ำ รถได้เสียหายพังยับเยิน ซึ่งคนเห็นต่างก็บอกว่า คนขับไม่น่ารอด น่าจะเสียชีวิต หรือไม่ก็บาดเจ็บอย่างสาหัส แต่ก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่เล็กน้อย คนขับคนนั้นก็คือนายธีรศักดิ์ทองมี เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า วันนั้นเขาขับรถมาเร็วมาก แล้วมันเกิดแหกโค้ง เสียหลักและพลิกคว่ำไป4ตลบ หลังจากนั้น ชาวบ้านและกู้ภัยก็ได้มาช่วยตนออกมาจากรถ ซึ่งทุกคนก็แปลกใจ คิดว่าผมน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่หารู้ไม่ ผมไม่เป็นอะไรเลย โดยที่ผมไม่รู้สึกเจ็บและไม่มีบาดแผลแม้แต่นิดเดียว ทำให้ชาวบ้านและกู้ภัยตกตะลึงไปตามกัน เพราะดูจากสภาพรถแล้ว ทุกคนต่างก็คิดในใจว่า ผมต้องไม่รอด หรือไม่ก็อาการสาหัสเฉียดตายแน่ๆเลย หลายคนก็เข้ามาถามว่าผมแขวนพระอะไร ผมก็ได้ตอบว่า นี่คงเป็นพุทธคุณของหลวงพ่อพัฒน์ที่ตนได้บูชาคล้องคออยู่ตลอด ซึ่งมีอยู่2องค์ องค์แรกก็คือพระกริ่ง องค์ที่2ก็คือ เหรียญเจริญพร ปีพ.ศ. 2562 ตนก็ได้บอกไปเช่นนั้น ซึ่งข่าวนี้ ก็ได้แพร่สะพัดไปชั่วข้ามคืน และทำให้คนรู้จักหลวงพ่อพัฒน์ไปทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ และวันนี้ บอกข่าวเล่า10 Channel ก็จะพาท่านไปชมดูประวัติของเหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัฒน์มาให้รับชมรับฟังกันนะครับ เหรียญเจริญพรปีพ.ศ. 2562 นั้นเป็นรุ่นเททอง 98 ปี และครบรอบเดือนเกิดของหลวงพ่อพัฒน์ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนปลุกเสกช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2562 วันนี้ก็จะมีมาให้ชม2แบบนะครับ แบบที่1เรียกว่าเนื้อปีกเครื่องบิน มีลักษณะคล้ายอลูมิเนียม น้ำหนักจะเบา ลักษณะด้านหน้าของเหรียญ ด้านบน จะมีข้อความตีพิมพ์ว่า เจริญพร ด้านล่าง จะพิมพ์ว่า หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ด้านขวา จะพิมพ์ว่า อายุ 98 ปี ส่วนด้านซ้าย จะพิมพ์ว่าพ.ศ.
2562 ตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งสมาธิขึ้นรูปพิมพ์คมชัดชัดเจนครับส่วนด้านหลังของเหรียญด้านบนพิมพ์ข้อความว่าที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญ ส่วนด้านล่าง พิมพ์ว่า วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ ด้านซ้ายและด้านขวา จะตอกโค้ดไว้อย่างชัดเจนครับ ส่วนตรงกลางเหรียญด้านหลัง จะเป็นยันของหลวงพ่อและใต้ยัน ก็จะตอกโค้ดของหลวงพ่อไว้ด้วยครับ แบบที่สองเรียกว่าเนื้อทองสัตตะสีจะสวยงามครับพิมพ์ชนิดเดียวกันเหมือนกับเนื้อปีกเครื่องบินผมจะไม่ขอลงรายละเอียดละกันนะครับเพราะพิมพ์เดียวกันสรุปว่า คมชัดและสวยงามทั้งคู่ครับ ซึ่งหลังจากเป็นข่าวของประสบการณ์ผู้ที่เช่าบูชาราคาของเหรียญเจริญพร ปี 2562 ก็น่าจะพุ่งเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ เหรียญเจริญพรยังได้สร้างออกมาอีกหลายรุ่นนะครับ เหมาะแก่การบูชาไว้ครอบครองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อย่างไรก็ตามพุทธคุณนั้นจะเกิดแก่เราก็ต่อเมื่อเรานั้นเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมหมั่นทำบุญภาวนาแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วพุทธคุณจะคุ้มครองท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บอกข่าวเล่า10 Channel ก็จะขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับก่อนจากกัน อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ